สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟิล์มก็จะมาถ่ายคลิป one day ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าหนึ่งวันของฟิล์มเนี่ยในช่วงปิดเทอมแบบนี้ฟิล์มมีทำอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟิล์มปิดเทอมแล้วนะปิดประมาณสองเดือนกว่าเลยก็ถ้าเด็กมหาลัยเขาปิดเทอมอ่ะเขาจะลงเรียนซัมเมอร์ใช่ไหมจะได้เรียนจบไวๆแต่ฟิล์มอ่ะลงเรียนไม่ทันนะคะวิชาที่ฟิล์มอยากลงอ่ะมันเต็มซะก่อนนะคะก็เลยแบบโอเคปิดเทอมนี้เราว่างยาวๆนะคะไว้ลงเรียนปีหน้าละกันแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟิล์มว่างแล้วเนาะเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ฟิล์มถ่ายคลิปอะไรหรือว่าคอนเทนต์แนวไหนหรือว่าอยากให้ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวที่ไหนที่ฟิล์มสามารถไปถ่ายคลิปกลับมาได้เนี่ยฟิล์มก็จะถ่ายกลับมาลงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะแล้วก็ช่วงที่ฟิล์มปิดเทอมแบบนี้เด็กประถมหรือมัธยมเขาจะเปิดเทอมกันใช่ไหมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะที่ตอนนี้ก็เปิดเรียนแล้วนะคะก็สู้ๆแล้วกันกับการเรียนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณแปดโมงนะคะแปดโมงสิบห้าแล้วแล้วก็ฟิล์มเนี่ยจริงๆตื่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าแต่ว่ามาเก็บของนู่นนี่นั่นตรงพื้นแหละที่ฮีโร่เขาวางระเบิดไว้นะคะเหมือนโกโก้หกกับทุกคนแล้วฟิล์มก็เพิ่งเก็บเสร็จไงแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ฟิล์มก็จะลุกไปอาบน้ำแล้วก็กลับมาเก็บห้องอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปอยู่ข้างล่างนะคะงั้นเดี๋ยวฟิล์มขอตัวไปอาบน้ำก่อนละกันนะคะแล้วก็รอดูคลิปนี้กันด้วยละกันว่าหนึ่งวันของฟิล์มในช่วงปิดเทอมเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะคะงั้นเดี๋ยวฟิล์มขอไปอาบน้ำก่อนละกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟิล์มก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สระผมมาด้วยแต่ว่าเนี้ยเป่าไปแล้วนะคะแต่มันก็แบบว่าเหลือบางส่วนที่ไม่แห้งพวกข้างในตรงนี้นิดนึงแต่ว่าเราก็จะมาแต่งหน้าเลยละกันเพราะวันนี้มีออกไปข้างนอกด้วยนะคะฟิล์มขี้เกียจมาแต่งที่หลังไงก็แต่งไปเลยหลังจากอาบน้ำเสร็จ แต่งหน้าตามสไตล์นะคะง่ายๆแล้วอยากจะบอกว่าตอนนี้ย้ายแบบว่ามุมโต๊ะเครื่องแป้งใหม่ด้วยนะคะมาไว้ตรงนี้แทนก็คือจะอยู่ตรงข้ามกับตัวเตียงนอนเลยตอนแรกฟิล์มคิดว่าฟิล์มเป็นคนที่อาบน้ำแบบว่าคนสุดท้ายของบ้านที่ไหนได้แม่นะคะแม่เพิ่งอาบแล้วก็เพิ่งลงไปใช่ไหม
วันนี้อาบน้ำให้จี
อ๋อ วันนี้อาบน้ำให้จีจี้ก็คือแมวอะแหละและทีนี้ก็แบบว่าไม่อยากเลอะไงถ้าอาบน้ำก่อนแล้วมาอาบน้ำจี้อะไรเงี้ยก็เลยอาบที่หลังเป็นคนที่แบบว่าใช้แบบบางๆ โอเคลงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ต่อไปเราจะมาลงแป้งกัน เรียบร้อย ต่อไป cushion brush นะคะอันเนี้ยอยากซื้อใหม่มากแต่ฟิล์มไปที่ The Face Shop แล้วเขาบอกว่าสีนี้หมดนะคะไม่รู้ว่าของเข้าตอนไหนแล้วคือสีสวยมากดูดิมันจะมีความแบบชมพู เรียบร้อยหรือเปล่า ได้ไหมอ่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาทาลิปกันวันนี้ใช้เป็นอันนี้ละกัน Innisfree นะคะ เรียบร้อยโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ฟิล์มก็ลงมาแล้วนะคะ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จอันนี้คือมันลวกไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าวเช้าข้างนอกกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวแม่จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านพี่แตมนะคะถ้าถามว่าที่บ้านมีกับข้าวไหมก็คือเห็นแม่ทำไว้อยู่นะ แต่ว่าอันนั้นให้พ่อเพราะว่าพ่อกินไก่ไม่ได้ใช่ไหมแม่
ใช่
เดี๋ยวพ่อจะเป็นเกากำเริบแล้วก็ตอนนี้เสียงดังนิดนึงเพราะว่าวันนี้วันอังคารรถขยะเขาก็จะมาเก็บหน้าบ้านประมาณเก้าโมงนะคะ อันนี้คือตอนนี้อยู่หน้าบ้านเลยรถเขียวๆนะคะไปแม่สักทีหนูยืนรอนานแล้วไป นี่นะคะทุกคนถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว อันนี้คือจะเป็นข้าวเช้าของเรานะคะเดี๋ยวฟิล์มก็จะกินก๋วยเตี๋ยวพี่แต้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ่ายอะไรแต่เช้าเนี่ย
เอาเอาเหมือนเดิมค่ะไม่เป็นไรค่ะอยู่ในร้านตัวเอง
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
อะไรอ่ะทำไมแม่ได้ก่อน
ดูอลังการงานสร้างชามห้าสิบบาทเองนะ
โหไข่ตรงมากเขาจ้างมาปะเนี่ย แต่ว่าของแม่น่ากินมากนะคะฟิล์มก็สั่งไปเหมือนกันเป็นเส้นเล็กธรรมดาแต่แม่สั่งเป็นพิเศษแม่กินเยอะ
โอ้
เดี๋ยวรอของหนูมาก่อนรอก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็มาเสิร์ฟ
ยั่ว
โอ้โห อร่อยค่ะนี่นะคะทุกคนของฟิล์มก็ได้มาแล้ว บอกเลยว่าอร่อยแต่ว่าของฟิล์มจะไม่ค่อยใส่ผักนะคะ พี่จ๊อบก็จะแบบรู้ไงว่าฟิล์มไม่กินถั่วงอกก็จะไม่ใส่ถั่วงอกให้อุ้ยแม่มีมะระด้วยอันไหนไม่เอาเราจะให้แม่ เอามา โอ้โห เลือดก้อนใหญ่มากเหมือนที่แม่บอกนะคะแม่ก็รอรับอย่างเดียวเลย รอบก่อนฟิล์มสั่งข้อมาจานนึงใช่คิดว่าแม่จะกินด้วยเปล่าแม่ไม่ช่วยฟิล์มกินคนเดียวหมดเลยก็เลยแบบว่าพักก่อน เดี๋ยวเราจะปรุงก่อนนะคะ ใครรู้บ้างว่าฟิล์มใส่อะไรบ้างคอมเมนต์เลย เดี๋ยวขอทานก่อนละกันทุกคน เฮ้ยมันน่าทานมาก
บอกก็ด้วยอยู่ซอยไหน
อยู่ซอยไหนสามสิบ <laughs> บ้านตัวเองจริงไหม เนาะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวฟิล์มกับแม่จะมีไปบ้านนู้นเพราะว่าฟิล์มอะเอารถอะไปจอดไว้บ้านนู้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอามาไว้บ้านนี้เพื่อที่จะเอารถไปเคลมอีกทีนึงนะคะเพราะว่าฟิล์มเอารถไปชนกับประตูบ้านนู้นมา
กี่รอบแล้วคะ
ที่นั่นรอบเดียวแต่รอบอื่นไม่รู้
หมายถึงว่าเคมอะ <laughs> ทำไมโท
สามสี่รอบมั้งไม่รู้แต่ว่าฟิล์มมีใบเคลมแล้วอันนี้มันเป็นเคลมออนไลน์นะคะก็ปริ้นพวกใบเคลมอะไรเงี้ยมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ศูนย์ Honda แล้วก็เอาไปเคลมกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะนัดวันเวลาอีกทีนึงมั้งแล้วก็ค่อยเอารถเข้าไปอีกทีนึงแต่เนี่ยเดี๋ยวไปคุยกับเขาก่อนจริงๆอ่ะมันตั้งแต่วันไหนอ่ะยี่สิบเอ็ดเดือนหนึ่ง นี่จะกลางปีแล้ว
เอาก็รอหนูปิดเทอมไง
ใช่ใช่ก็คือช่วงที่แบบว่าหลังจากเอารถไปชนเสร็จใช่ปะคือฟิล์มอะก็อยากจะเอาไปเคลมแหละแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เราเรียนทุกอาทิตย์ไงก็ไม่มีช่วงที่แบบว่าเอารถไปจอดทิ้งไว้ที่นั่นได้นะคะเพราะว่าฟิล์มใช้รถบ่อยมากในช่วงที่แบบไปเรียนอะใช้ทุกวันเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือรอปิดเทอมแล้วก็ค่อยเอาไปเคลมนะคะนี่ก็คือปิดเทอมแล้วเดี๋ยวรถเราก็จะสวยเหมือนเดิมแล้วนะคะแล้วฟิล์มก็จะพยายามไม่ขับชนอะไรทั้งสิ้นอีก
พยายาม
พยายาม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปบ้านนู้นแล้วก็ไปเอารถกันโอเคถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอารถออกมากันก็คือไอ้ตรงที่ชนอะถามว่าชนกับอะไรชนกับประตูไอ้สีดำๆอันนี้เลยนะคะคือมันเป็นช่วงที่แบบว่าเปิดประตูเสร็จใช่แล้วทีเนี้ยเหมือนกรมันลงไม่ได้ทุกคนประตูมันก็จะโยกเยกไปมาแล้วฟิล์มกำลังถอยเข้าบ้านอะมันก็เลยเป็นรอยนะคะ
แล้วนี่รอยอะไรวะลูก
ข้างหน้าหนูไม่รู้รู้แต่ข้างๆที่หนูทำเนี่ยแหละเนี่ยอันนี้รอยนี้ข้างหน้าอะไรอะ จะมีรอยอีกแล้วเหรอ
เนี่ยเหมือนสีมันร่อนเลยอะ
อ๋อมันน่าจะเป็นไอ้ที่ไปเคลือบแก้วมาสีน่าจะพองแล้วนี่ฟิล์มไม่ได้ไปชนนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นตัวสีเลยแหละโอเคเดี๋ยวเราจะเอาน้องแจ๊ดไปเคลมก่อน ตอนนี้นะคะฟิล์มก็แวะมาเติมน้ำมันก่อนนะคะเพราะน้ำมันเหลือแค่สามขีดเองแล้วคือฟิล์มอะตั้งแต่ขับรถเป็นใช่ปะก็เติม อี ยี่สิบมาตั้งแต่เขาลิตรละสิบเก้าอะจนตอนเนี้ยลิตรละ สี่สิบสองจุดสองเก้า อันนี้คือฟิล์มมาเติมที่เอสโซมันน่าจะแพงกว่าปั๊มปกติมั้งหรือเปล่าแต่ก็แพงกว่าบาทนึงเองมั้งอะไรเงี้ยแล้วฟิล์มรู้สึกว่าทำไมเดี๋ยวนี้น้ำมันแพงจังคือแบบโอ้โห สมมติเรามีเงินเดือน หมื่นห้าพัน ก็คือเติมน้ำมันไปแล้วหมื่นนึง <laughs> คือแบบเพราะแบบชีวิตประจำวันเราก็คือจะอยู่บนรถอะไรเงี้ยเมื่อกี้จากสามขีดตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณครึ่งถังแล้วนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนแบบมีอยู่สามขีดแล้วเติมอีกห้าร้อยก็เกือบเต็มถังอะทุกคนโอเคเดี๋ยวฟิล์มขอจ่ายตังค์ก่อนละกันน่าจะเติมเสร็จแล้วนะคะตอนนี้นะคะฟิล์มก็ถึงที่ศูนย์ Honda เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวฟิล์มก็จะมาคุยกับพี่พนักงานก่อนว่ารถเนี่ยสามารถเคลมได้วันนี้เลยไหมแล้วก็ค่อยกลับมารับหรือว่านัดวันมาแล้วก็ค่อยเอารถมาทิ้งไว้นี่นะคะแล้วก็ค่อยมารับอะไรยังไงก็เดี๋ยวคุยกับพี่พนักงานก่อนถ้าได้ผลสรุปอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะเดี๋ยวฟิล์มขอเข้าไปคุยกับพี่เขาข้างในตรงนี้ก่อนนะคะคือฟิล์มมาบ่อยก็เลยรู้แล้วแหละว่าเรามาคุยกับเขาตรงไหนอะไรยังไงนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันค่ะ นี่นะคะทุกคนฟิล์มก็คือเอารถมาให้พี่เขาดูแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เขาจะขูดเลขถังแล้วก็ดูว่าต้องอะไรยังไงกับรถบ้างนะคะมันก็มีไอ้ตรงนั้นนะทุกคนที่ฟิล์มให้ดูตอนแรกนะคะเดี๋ยวพี่เขาก็จะถ่ายรูปไว้แล้วก็ทำนู่นทำนี่ตามที่แบบว่าเออต้องมาเคลมทุกคนเดี๋ยวพี่เขาจะจัดการให้หมดเลยนะคะอันนี้ก็คือฟิล์มมาทำที่ศูนย์ของ Honda เลยนะมันอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะฟิล์มก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะเดี๋ยวฟิล์มก็จะมาแพ็คของกันนะคะแล้วก็จะเอาออกไปส่งก็คือเมื่อกี้มีลูกค้าสั่งเป็นลิปสี่ศูนย์หนึ่งนะคะเดี๋ยวฟิล์มก็จะมาปริ้นที่อยู่ให้เขากันนะคะแล้วก็เดี๋ยวออกไปส่งเลยจริงๆก็คือฟิล์มจะส่งจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมจริงๆวันนี้ถ่ายไว้วันอังคารใช่ปะแล้วฟิล์มก็ว่าจะออกไปส่งเลยเพราะว่าเมื่อวันจันทร์ฝนเหมือนจะตกแล้วฟิล์มก็แบบเออคิดว่ามันจะตกแรงก็เลยไม่ได้ออกไปส่งแล้วก็เลื่อนส่งมาเป็นวันอังคารนะคะสรุปก็คือไม่ตกครึ้มเฉยๆลมแรงเฉยๆมาแล้วแล้วก็ตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงเหมือนน้ำไหลใช่ปะก็คือฟิล์มอะเลี้ยงปลาในห้องนะคะ เลยจะได้ยินเสียงน้ำนิดนึง มันจะเป็นเครื่องออกซิเจนให้น้องปลาทุกคน ก็คือเป็นอีกหนึ่งวันที่วุ่นมากนะคะ อย่างเอารถไปเคลมก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวไว้จันทร์หน้าเอารถเข้าสู่ แล้วก็เดี๋ยวมารับอีกทีวันพฤหัส เพราะว่าใช้เวลาประมาณสี่วันนะคะ ต้องเปลี่ยนฝั่งประตูข้างคนขับ ไม่ใช่ข้างคนขับ ฝั่งคนขับ แล้วก็เปลี่ยนสเกิร์ตข้างล่างด้วย เปลี่ยนทั้งหมดสองชิ้นนะคะ หลักๆเลย ก็เลยใช้เวลานิดนึง อันนี้สี่ศูนย์หนึ่งนะคะ ขายดีมาก ขายได้เรื่อยๆ ก็จะส่งให้ลูกค้าวันนี้ แล้วก็จะมีเล็บอีกสองชุดนะคะ ที่ฟิล์มนั่งทำไว้เมื่อคืน แล้วก็เดี๋ยวจะมาแพ็คตอนนี้แหละ อืม นี่ก็จะมีลายนี้นะคะ ก็จะเป็นสีที่ลูกค้าเลือกมาจากชาร์ตฟิล์มเลย เพราะฟิล์มบางทีก็ไม่รู้ว่า เอ้ย สีที่เขาอยากได้อะไรเงี้ย หรือว่าที่ส่งมา สีมันจะเป็นสีไหนดี เพราะว่าสีใกล้เคียงมันก็เยอะไง ก็จะให้ลูกค้านะคะ เลือกเอาเอง แปะที่อยู่ โอเค แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะแปะเป็นสติกเกอร์นะคะของทางร้านแปะว่าแบบเออส่งมาจากไหนอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เป็นวงกลมเรียบร้อย อีกอันนึงอันนี้ฟิล์มจำได้ว่า <laughs> ชื่อน้องคนนี้เหมือนจะเป็นพื้นที่ห่างไกลมันจะบวกห้าสิบบาท เดี๋ยวฟิล์มก็จะส่งเป็นปอนอแทนนะคะ ก็จะต้องเป็นชื่ออีกแบบ คือแบบนราธิวาสนี่คือเป็นพื้นที่ห่างไกลตลอดนะคะ ส่งที่นั่นกี่ทีก็คือต้องส่งปอนอนะ แล้วคือบวกทีเยอะมากนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นของทั้งหมดที่ฟิล์มเนี่ยต้องเอาออกไปส่งนะคะ ก็มีหลายซองมากเลยนะ งั้นเดี๋ยวฟิล์มขอออกไปส่งของก่อนละกันนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ฟิล์มจะทำอะไรก็รอดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปซอยข้างๆกันแล้วก็ออกไปส่งของ นี่นะคะทุกคนฟิล์มก็จะเข้ามาส่งของตรงนี้ เขาก็จะมีเป็นที่ส่งของให้นะคะ โอเคค่ะทุกคนฟิล์มก็ไปส่งของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้มีทั้งหมดสิบหกซองนะ อันนี้คือตอนนี้มีแต่ถุงเปล่าแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เขาเนี่ยจะแจ้งเลข tag แล้วก็ยอดที่เราต้องจ่ายเนี่ยทางไลน์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มค่อยโอนเอา อันนี้คืออยู่ซอยข้างๆเลยนะคะ เวลาส่งของหรือว่าเราขายของได้เนี่ยเราก็จะมาส่งที่ร้านนี้เลยนะคะ ก็คือดีมากทุกคน แล้วก็ตอนนี้ฟิล์มก็ว่างแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรให้ทำเดี๋ยวฟิล์มก็จะแวะไปสยามนะคะ ไปเดินเล่นแป๊บนึงแล้วก็ค่อยกลับบ้านเพราะว่าแม่ก็คือเมื่อกี้ฟิล์มแวะเข้าบ้านใช่ไหมแม่ไปทำผม ส่วนพ่อก็นั่งทำงานบวกกับเล่นเกม ส่วนฟิวก็ไปเรียน สรุปถ้าฟิล์มอยู่บ้านฟิล์มก็จะไม่มีอะไรทำไงเราก็จะออกไปข้างนอกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับมานะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปลุยสยามกันดีกว่านะคะ ไปกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็อยู่บนทางด่วนแล้วนะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะขับตรงยาวๆนะคะ ไปถึงสยามเลย แล้วก็ตอนนี้ก็รถก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ขับได้เรื่อยๆเลย แล้วก็รอดูด้วยละกันว่าพอฟิล์มไปถึงสยามแล้วเนี่ยฟิล์มจะไปเดินดูหรือว่าซื้อของอะไรกลับมาบ้านบ้างนะคะ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกัน ฟิล์มขอตั้งใจขับรถก่อนละกันนะคะ โอเคทุกคนถึงแล้ว อันนี้คือฟิล์มมาจอดรถที่สยามกิจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นฝั่งสยามสแควร์หรือว่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามเลยที่เป็นพารากอนไม่ก็ดิสคัฟเวอรี่อะไรอย่างนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูของกัน นี่นะคะทุกคนฟิล์มก็ลงมาเดินในซอยข้างๆนะ ก็คือของเยอะมาก นี่กระเป๋าสวยมาก โหวันนี้เป็นวันธรรมดาแต่ว่าก็ยังมีของขายอยู่นะคะ นี่ทุกคนรอบก่อนฟิล์มก็มาซื้อร้านนี้แล้วแบบเอออยากได้อีกนะคะก็จะมาดูเพิ่ม ของเยอะมากอันนี้จะเป็นพวกว่ารุ่นหนึ่งรุ่นสองส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเคสโทรศัพท์นะคะ นี่เลยแต่ว่าอันเนี้ยได้เป็นเคส AirPods ตัวเองแล้วหนึ่งอันเอามาจากฝั่งนู้นนะคะ นี่ทุกคนฟิล์มมาซอยข้างๆสยามกิจนะคะก่อนกลับบ้านก็คือบูธเยอะมากมีขายหลายอย่างมากนะคะแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเสื้อผ้าเนาะดูดีของเยอะมากนี่ทุกคนฟิล์มก็เดินมาเรื่อยๆนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรวันนี้ก็คือได้แค่เคส AirPods จากสยามนะคะกับเดินเล่นนิดๆหน่อยๆงั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าสยามกิจเพื่อที่จะไปเอารถแล้วก็กลับบ้านกันนะคะงั้นเดี๋ยวฟิล์มขอไปเอารถก่อน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟิล์มก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะหลังจากที่เดินเล่นสยามมาก็คือรีบกลับนิดนึงเพราะว่าฝั่งนู้นอ่ะมันครึ้มแล้วนะคะแล้วรถฟิล์มอ่ะเพิ่งล้างไงกลัวรถเปียกนะคะก็กลับมาถึงบ้านตอนสามโมงครึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็สี่โมงสิบเจ็ดแล้วนะคะฟิล์มก็นั่งทำนู่นทำนี่เนาะแล้วก็แกะเคส AirPods มาใส่กับ AirPods ไงเดินตั้งนานได้อย่างเดียวทุกคนแล้วกลับบ้านมาก็น้องฟิวก็เลิกเรียนพอดีนะคะก็เจอหน้าน้องฟิวแล้วในคลิปนี้เย้ไหนรีวิววันนี้หน่อยดิ
ก็ตามที่เห็นนะคะเหนื่อย
<laughs> ตามที่เห็นคือเห็นตอนนี้นะดูหัวดิ
เสียงไม่มี เสียงไม่มี
เหมือนเข้าเหมือนเข้าไปลบมานี่ไปเรียนหรือไปทำอะไร
อืม
ลบกับผัว
ลงกับเพื่อน
เป็นไงเจอเพื่อนแบบว่าทั้งห้อง
ข้างหลังอ่ะกลุ่มผู้ชายเล่นเอาวิตีบ้ามตีบ้ามตีบ้าม
แหมเราอยู่บ้านเราก็ตีมอมตีมอมตีมอม
ใช่แต่เราต้องใจเรียนไงสมมติใช่ไหมครูฟังก็อืมแล้วก็จ้องตาฟิล์ม
จริงเหรอ
อ่ะสมมติใส่แว่นอ่ะใส่แว่นสมมตินะสมมติในกล้องเป็นครูก็จ้องเนี่ย
เหลือแต่กายหยาบจิตหายไปแล้ว ก็รอดูในคลิปที่น้องฟิวไปเรียนวันแรกด้วยละกันว่าเป็นยังไงนะคะ
ขำกันทั้งห้องเปิดคอนเสิร์ตก็ได้นะร้องเพลง เอ บี ซี
นี่เด็กมสองเขาเรียนกันนะ
ร้อง
อืม
ร้องยังไงลูกร้องฟังหน่อย
ก็เอ บี ซี แหละแต่หนู ไม่ร้องไงหนู
A B C D E F G
ถ่าย ไง โอ้โหคือตอนนั้นถ่ายไว้ใช่ไหมแต่ว่าลืมกดคือแบบคุยกันเสร็จแต่โอ้โห
อ่ะฮะ แล้วเขามาโม้อะไรในคลิปฟิล์มเนี่ยก็อยากจะบอกว่านี่กลับบ้านมาเห็นแม่ออกไปตลาดต่อด้วยนะคะแม่ก็ซื้อของมาทำกับข้าวใช่ไหม
ลองได้ลองอีกรอบ
ใช่ค่ะแล้วก็ซื้อที่เขาทำเสร็จแล้วมาก็มี
อ่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ
ขาหมู
ขาหมูแล้วก็มีผักเต็มเลยนะคะนี่
แล้วมีน้ำพริกปลาสลิด
อ่าข้างในก็จะเป็นปลาสลิดด้วย โอเคแล้วก็มีของว่างด้วยเป็นของทานเล่นพวกกุ้ยช่ายอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
มีข้าวโพดมี
ก็คือช่วงสี่โมงแม่ก็จะออกไปหาว่าของทำกับข้าวเออแล้วพอห้าโมงทำเสร็จแม่ก็จะเรียกพวกเรากินข้าวกินข้าวถ้าไม่กินพร้อมแม่ก็ไปหากินเอาเองแล้วก็ล้างเองแค่นั้นแหละทุกคนใช่ไหม
ใช่
นี่แล้วเมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นฟิล์มแบบว่าพูดพูดอยู่แล้วมีอะไรออกจากปากไม่ต้องตกใจก่อนที่จะพูดเมื่อกี้แอบกินเกาลัดมานะคะมันก็แบบว่าติดตามฟันไงแล้วพอพูดอย่างเงี้ยมันดีดออกมาตอนนี้ก็เป็นอยู่ เนี่ยแล้วคือมันหวานมากทุกคน
อืม
อืม
อร่อย
อร่อยโอเคทุกคนก็วันนี้ one day ของฟิล์มก็มีประมาณนี้แหละถ่ายคลิปให้ดูตั้งแต่แปดโมงจนตอนนี้สี่โมงนะคะแม่ก็จะทำข้าวเย็นพอเราทานเสร็จเนี่ยก็คงแยกย้ายแล้วก็ไปอยู่ในห้องนอนตัวเองนะคะแล้วก็ทำนู่นทำนี่ก่อนนอนแล้วก็จบนะคะงั้นปิดคลิปตรงนี้เลยละกันงั้นถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยละกันเพราะว่าวันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ลุยอยู่เพราะว่าปกติก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกบ่อยๆนะคะวันนี้ก็มีออกไปสยามกับเอารถไปส่งเคลมนะคะว่าเออทำเรื่องอะไรงี้นะแล้วก็นัดวันไปทำรถก็หลังจากทำเสร็จเดี๋ยวฟิล์มมารีวิวรถให้ดูด้วยกันก่อนที่มันจะมีแผล
ยังมีอีกเหรอ
<laughs> ก็นั่นแหละเป็นกำลังใจให้ฟิล์มด้วยนะคะทุกคนอืม
บ๊ายบาย
<laughs> เดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวแล้วนะคะไปละค่ะ